คุณผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวลู่วิ่งรุ่น Sonic ที่ในห้างขาย 30,000 แต่เราขายแค่ 17,900 สวัสดีครับชาว Homefittools ผมอยู่กับลู่วิ่งรุ่น Sonic ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรุ่นนี้ว่ามันแตกต่างจากที่อื่นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเริ่มที่ขนาดของมอเตอร์และพื้นที่วิ่งกันดีกว่า มอเตอร์รุ่นนี้สั่งทำพิเศษเป็นมอเตอร์แบบ DC สูงถึง 3.5 แรงม้า ขนาดของสายพานกว้าง 45 เซน ยาว 140 เซน และยาวกว่ารุ่นทั่วไปถึง 20 เซน พูดง่ายๆเลยคือลู่วิ่งรุ่นนี้ทำให้คุณปลอดภัยไปอีกระยะก้าวขาถึง 1 ก้าว เดี๋ยวเรามาต่อที่เนื้องานของสายพานกันดีกว่า ร้านทั่วไปจะเป็นแบบลายน้ำ เวลาวิ่งนานๆโดนเหงื่ออาจทำให้คุณลื่นได้ แต่ถ้าเป็นร้านของเราเราอัปเกรดให้เป็นแบบลาย diamond ทนทานไม่ลื่นน้ำวิ่งติดเท้าเหนียวกว่าแบบลายน้ำแน่นอน ต่อมาเรามาดูส่วนของตัวซับแรงกระแทกกันบ้าง เพิ่มโช้คจาก 2 จุดเป็น 12 จุดทำให้ตัวเครื่องสามารถซับแรงกระแทกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ยังไม่หมดเท่านี้เรามาดูส่วนของหน้าจอกันบ้าง หน้าจอสามารถตั้งค่าเวลาระยะทางและแคลอรี่ได้ หน้าจอสามารถปรับความเร็วความชันได้ถึง 3 จุด เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ความเร็วก่อนดีกว่า ความเร็ว 3 จุดปรับได้ที่ 1 ปรับแบบปกติ 2 ปรับแบบลัด 3 ปรับตรงแฮนด์ด้ามจับ เช่นเดียวกับความชัน ความชันปรับที่ฝั่งซ้ายปรับได้ที่ปุ่มปกติ แบบลัด และแฮนด์จับ ถัดมาเรามาดูส่วนของโปรแกรมกันบ้าง รุ่นนี้จัดเต็มมาให้ถึง 12 โปรแกรม สามารถเลือกตารางการวิ่งตามที่เราต้องการได้ โปรแกรมพิเศษเฉพาะรุ่นนี้สามารถวัด Body Fat หรือ BMI ของร่างกายได้ ง่ายๆเพียงแค่ 6 ขั้นตอน กดโปรแกรมตั้งแต่โปรแกรมแรกจนถึงโปรแกรมที่ 12 และกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเข้าสู่การวัดไขมัน หน้าจอจะขึ้นภาษาอังกฤษทางด้านขวาให้เรากดโหมด 1 ครั้งเพื่อเข้าสู่หน้า Setup หลังจากกดแล้วหน้าจอจะมีให้เลือกเพศ อายุ ส่วนสูง และน้ำหนัก หากกรอกครบทุกอย่างแล้วให้จับแถบวัดชีพจรหัวใจทั้งซ้ายและขวา หน้าจอจะสรุปออกมาว่าเรามี body fat จำนวนเท่าไหร่ ยังไม่หมดเท่านี้เรายังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกเพียบ เดี๋ยวเราไปดูกัน ฟังก์ชันพิเศษที่เราสามารถเชื่อมต่อมือถือและ USB เพื่อฟังเพลงผ่านลู่วิ่งได้ ลู่วิ่งมีลำโพงในตัว สามารถกดเพิ่มเสียงหรือลดเสียงและหยุดชั่วคราวผ่านหน้าจอได้ แถบวัดชีพจรหัวใจกว้างและยาวเป็นพิเศษทำให้เราสามารถจับได้ง่ายขึ้น มีระบบ safety key แบบชิปแม่เหล็ก หากหลุดปุ๊บเครื่องหยุดปั๊บ ปลอดภัยหายห่วง Homefittools ภูมิใจนำเสนอการเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านแอปพลิเคชัน GFit ทำให้คุณสามารถเปิดปิดลู่วิ่ง กดปุ๊บเครื่องติดปั๊บ สามารถปรับเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้ที่ปุ่มนี้ ไม่ว่าคุณจะเพิ่มความเร็ว หรือเพิ่มความชัน สามารถทำได้เพียงแค่ปลายนิ้ว อีกทั้งยังสามารถเช็คประวัติการวิ่งของคุณได้เพียงแค่ปลายนิ้ว หน้าจอขนาดใหญ่สามารถวางมือถือหรือแท็บเล็ตได้ และยังมีช่องใส่ของขนาดใหญ่ให้อีก 2 ช่อง ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้ เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง ลู่วิ่งรุ่นนี้ทำความเร็วได้สูงถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับระดับความชันแบบอัตโนมัติได้ถึง 15 ระดับ และยังสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านแอปพลิเคชัน GFit เพื่อควบคุมการทำงานของลู่วิ่งได้ หน้าจอมีโปรแกรมอัตโนมัติถึง 12 โปรแกรม และมีโปรแกรมพิเศษสามารถวัด body fat ของร่างกายได้ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ลู่วิ่งสามารถพับเก็บได้ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิก ดูแลและรักษาง่ายด้วยช่องหยอดน้ำมัน ไม่ต้องง้างสายพานฉีดอีกต่อไป การันตีคุณภาพจากรีวิวลูกค้าผู้ใช้จริงกว่า 100,000 คน พิเศษสุดเฉพาะลูกค้าที่สั่งภายในเดือนนี้ รับประกันมอเตอร์เพิ่มจาก 1 ปีเป็น 5 ปี และจะส่งพร้อมประกอบฟรีกรุงเทพและปริมณฑลต่างจังหวัดสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ รีบทักมาเลยก่อนโปรจะหมด ทดลองสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน Homefittools เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม และพบกันทั้งทางออนไลน์และหน้าร้านนะครับ